สำหรับใครนะครับที่ยื่นภาษีผิดไปไม่ต้องกังวลใจไปครับ เราสามารถแก้ไขได้ตามวิธีในคลิปนี้เลยครับผม สวัสดีครับพี่หนอม TAXBugnoms ครับคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการแก้ไขเมื่อเรายื่นภาษีผิดไปนะครับโดยเฉพาะภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่หลายคนเนี่ยยื่นไปแล้วแล้วรู้สึกว่าเอ้ยข้อมูลยังไม่ครบเรายื่นไปแล้วตกหล่นตรงไหนมีอะไรต้องแก้ไขและอยากจะไปยื่นใหม่ สามารถทำได้ไหมคำตอบคือทำได้ครับและวิธีก็อยู่ในคลิปนี้แล้วครับผมถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมฮะฝากกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปฟังกันต่อเลยครับอันดับแรกครับสำหรับคนที่ยื่นภาษีผิดไปแล้วรู้ตัวเลยเนี่ยสามารถแก้ไขได้เลยนะครับก็คือเราเข้าไปที่เมนูนี้ครับตรวจสอบการยื่นแบบแล้วก็ไปดูแบบที่เรายื่นครับหลังจากนั้นครับก็คือคลิกตรง3จุดนะครับที่เขามีครับแล้วก็กดยกเลิกแบบครับเมื่อยกเลิกเรียบร้อยนะครับก็แปลว่าเรายังไม่ได้ยื่นดังนั้นเราก็สามารถกลับไปเริ่มต้นยื่นแบบใหม่ได้อันเนี้ยมันเป็นวิธีสำหรับคนที่รู้ตัวเลยว่าเฮ้ยเรายื่นผิดนะแล้วเราต้องการแก้ไขถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับวิธีนี้จะต้องรีบนิดนึงก็คือน่าจะต้องแก้ไขภายใน1วันหลังจากยื่นแบบถ้ารู้ตัวว่าผิดถ้ายังคลิกได้แปลว่ายังแก้ไขทันก็เข้ามายกเลิกแบบตรงนี้ครับแต่ถ้าเกิดใครยื่นไปแล้วและแก้ไขไม่ทันทางแก้ก็มีเหมือนกันครับเราก็สามารถทำตามวิธีนี้ได้เลยครับผมซึ่งหลักการครับก็เหมือนการยื่นภาษีปกติครับเข้ามาที่ยื่นแบบออนไลน์นะครับในเว็บไซต์กรมสรรพากรแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับด้วย username การรหัสผ่านของเราตรงนี้เลยครับเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับก็เข้ามาที่แบบครับเราก็เลือกแบบภงด9091 ตรงนี้นะครับเราก็กดปุ่มยื่นแบบได้เลยครับเมื่อกดปุ่มเข้าไปครับถ้าเราเคยยื่นแบบมาแล้วเนี่ยมันจะมีหน้า pop up เนี่ยเด้งขึ้นมาแบบนี้ครับท่านได้ยื่นแบบภงด9091 ปีภาษี 65 ไปแล้ว ระบบจะแสดงหน้าจอสำหรับยื่นแบบเพิ่มเติมให้โดยอัตโนมัติคำว่ายื่นแบบเพิ่มเติมคืออะไรนะครับอยากให้เข้าใจแบบนี้ว่าการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นการยื่นเพื่อคำนวณภาษีครับดังนั้นเมื่อเรายื่นไปแล้วเรียบร้อยถ้าเราจะมีการยื่นเพิ่มเติมหรือแก้ไขแปลว่าเราจะต้องกรอกข้อมูลทั้งหมดใหม่ตั้งแต่แรกนะครับอันนี้ให้รู้ไว้เลยสำหรับหลายคนนะครับหลายคนเวลาเจอยื่นเพิ่มเติมแบบนี้จะสงสัยว่าให้กรอกเฉพาะส่วนที่ผิดหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ครับให้กรอกเหมือนเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่แรกเลยนะครับอันนี้คือสำคัญมากๆเลยหลายคนเข้าใจผิดแล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงคำตอบคือคิดเสียว่าไม่เคยยื่นแล้วกรอกใหม่ทั้งหมดครับเราก็ตรวจสอบข้อมูลตามปกตินะครับแล้วก็เลือกสถานะเหมือนการยื่นแบบตามปกติเลยครับหลังจากนั้นก็กดปุ่มถัดไปครับเมื่อเข้าสู่เมนูรายได้นะครับเราก็ต้องกรอกข้อมูลรายได้ทั้งหมดครับเข้าไปครับรายได้ทั้งหมดที่เรามีนะฮะก็กรอกเหมือนกับการยื่นแบบตามปกติเลยครับกรอกทุกอย่างที่เรามีเหมือนการยื่นใหม่ทั้งหมดเลยครับผมสมมุติเคสนี้พี่หนอมกรอกเป็นรายได้ฟรีแลนซ์แล้วกันนะครับสมมุติว่ายื่นฟรีแลนซ์ไปแล้วเนี่ยตอนแรกยื่นไว้ล้านเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วมัน1.5 ล้านตกไปนะครับส่วนอย่างรายจ่ายนะครับสมมุติว่าไม่มีแล้วกันนะครับเป็นศูนย์นะครับก็กรอกเลขศูนย์เข้าไปแล้วก็เลขผู้จ่ายเงินได้ไม่มีกดบันทึกนะครับข้อมูลตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีอะไรมากกว่านั้นเราก็กรอกเข้าไปนะครับไม่ว่าจะผิดตรงไหนก็อย่าลืมนะครับกรอกใหม่ทั้งหมดนะครับทุกอย่างให้คิดเสมอว่าเหมือนกับเรากำลังเริ่มต้นยื่นภาษีใหม่เลยครับเอาละครับเมื่อเรียบร้อยครับก็กดปุ่มถัดไปครับแล้วก็มากรอกข้อมูลค่าลดหย่อนนะครับมีค่าลดหย่อนอะไรมีรายการแบบไหนก็กรอกเข้าไปนะครับสมมุติว่าคราวที่แล้วลืมกรอกเบี้ยประกันสุขภาพไปตรงนี้อยากจะกรอกเพิ่มก็กรอกเติมเข้าไปได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเราลืมตัวไหนอีกเพิ่มเติมเราก็ใสามารถกรอกได้เหมือนการยื่นแบบตามปกติเลยครับผมสิ่งสำคัญจริงๆของการยื่นแบบเพิ่มเติมเนี่ยมันจะอยู่ตรงหน้านี้ครับก็คือในหน้าที่เป็นเรื่องของการกรอกค่าลดหย่อนเนี่ยมันจะมีเมนูที่เขียนว่าภาษีที่ได้รับชำระไว้แล้ว และตรงนี้มันจะมีเมนูนี้ขึ้นมาครับภาษีที่ได้คำนวณไว้ตามแบบภงด9091 กรณียื่นเพิ่มเติม ถ้าคราวที่แล้วเราเคยยื่นไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ 90 หรือ 91 ก็ให้เลือกแบบนั้นไปนะครับไปเช็คจากแบบเก่าที่เราเคยยื่น แล้วก็เรามีภาษีที่ต้องเสียเท่าไหร่นะครับให้ใส่ยอดภาษีที่ชำระไปนะครับส่วนถ้าเกิดเราไม่มีภาษีต้องชำระคือได้คืนให้ใส่เลข0ตรงนี้ค่าที่ใส่ได้เนี่ยมันจะเป็นค่าบวกอย่างเดียว ดังนั้นภาษีที่เราจ่ายไปในครั้งที่แล้วจ่ายไปเท่าไหร่ให้กรอกตัวเลขนั้นเข้าไปนะครับสมมุติว่าคราวที่แล้วจ่ายไป 20,000 ให้กรอก 20,000 แบบนี้เข้าไปครับแล้วก็กดปุ่มถัดไปได้เลยครับเมื่อกรอกทุกอย่างเรียบร้อยนะครับข้อมูลเงินได้ก็จะคำนวณตามปกติ แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีคำพูดขึ้นมาบอกว่าเป็นการยื่นเพิ่มเติมครั้งที่ 1 รวมถึงนะครับในตัวของภาษีต้องชำระนะครับเมื่อคำนวณภาษีต้องชำระออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีหักภาษีที่เราเคยจ่ายไว้ตามแบบภงด91 อันนี้คือเคสที่แล้วเนี่ยยื่นผิดมีภาษีต้องจ่ายเนี่ยจำนวน 20,000 บาท ดังนั้นเมื่อจ่ายไปแล้ว 20,000 บาทเนี่ยคำนวณภาษีออกมาได้180,000ก็จ่ายเพิ่มส่วนต่างครับก็คืออีก 168,750 ในกรณีที่เราจ่ายภาษีขาดไปครับเราก็จ่ายส่วนต่างตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไปนั่นเองครับจะเห็นว่าหลักการของการยื่นแบบเพิ่มเติมตรงนี้นะครับมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงการที่เราคำนวณภาษีใหม่ตั้งแต่แรกแล้วหักออกด้วยภาษีที่เราจ่ายไปในคราวที่แล้วเรามีจ่ายเท่าไหร่เงินที่เราเสียไปให้เอามาหักออกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยส่วนต่างเราก็แค่ไปจ่ายเพิ่มหรือถ้าเกิดเป็นการขอคืนเราก็สามารถขอคืนส่วนต่างตรงนี้ได้เหมือนเดิมเลยล่ะครับผมจะเห็นว่าการยื่นแบบเพิ่มเติมจริงๆไม่ได้เป็นเรื่องซับซ้อนอะไรเลยนะครับเป็นเหมือนกับการยื่นใหม่เท่านั้นและสิ่งสำคัญที่เราจะต้องใส่ให้ถูกต้องก็คือภาษีที่เราได้จ่ายไปในแบบแรกที่เราเคยยื่นแค่นั้นนะครับเราก็จะสามารถยื่นแบบเพิ่มเติมได้เรียบร้อยแล้วล่ะครับดังนั้นถ้าใครยื่นแบบผิดนะครับไม่ต้องกังวลใจไปเลยครับทำตามคลิปนี้แล้วก็ยื่นภาษีเพิ่มเติมได้จนถึงเวลาที่กฎหมายกำหนดนั่นคือภายในวันที่ 10 เมษายน 2566 นั่นเองครับใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับหรือมีคำถามแบบไหนก็อย่าลืมฮะคอมเมนต์คำถามไว้ที่ด้านล่างนี้ได้ครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กับพี่หนอมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ